หล่อกว่าเดิม
อ่า
เอาทักทายทักทายผู้ใหญ่บ้านเพิ่งมา
โอ
เม้นเมนเมนสบายดีสบายดี
ยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ พี่น้องครับ
อันนี้สบายดีผู้ใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
เออ
บ้าน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสบายดีเด้อหน้าหน้าบ่คือกันปันใดดะอืม
อืม หน้าบ่คือกันปานใด
หน้าคือกันปันใดแต่กันนะ
นี่ลูกๆครับ
เขาเห็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยเนาะ
เวลาเขียวเป็นจังได
สบายดีทุก
แต่ว่าไม่ได้ถ่าย
เก่ง
คนสบาย
ลง
เนาะ
ดีทุกคน
ครั้งแรกเนาะ
เออ
เบิ้ง
ว่าตัว
ยิ้มให้กล้องคุณย่าเด้
อ้าวใช่คนสวัสดีครับสวัสดีครับเออเอาเอาเชิญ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 ทุกคนเดี๋ยว
อ้าว
สบายดี
ขออนุญาตอ่า
ชื่อบิ๊กเชฟนะทุกคน
นี่แหละ
อันนี้คือกล้องคุณย่าเด้อ
บ้านคุณย่า
โดย
เออ
สวัสสบายดี
ซอ
FC ของคุณย่าด้วยเด้อ
คุณนาย
เออ
ฝากติดตามบิ๊กเชฟด้วยนะ
อันนี้ไลฟ์สด
อ้ามาสวัสดีซองคุณย่าเด้
สบายดีฝากติดตามปะบูสาวลาวในเด้อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเพชรลำเพลินแล้ว
อ่า
สบายดีสบายดีเด้อเจ๊ขาว
ก็พี่น้องทุกคน
นี่
เซโน
พี่ฝนสบายดีซองคุณย่าเด้
นะ
จ้า
ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่สายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมสายจวดไม่มาที่สำคัญเพราะว่าเป็นแฟนคลับ
อ่า ว่า
อืม
วงวงหมอลำเพชรลำเพลิน ก็เลยต้องมาและที่สำคัญอีก
บ่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ลูกสาวคำล่าออกซิงเกิลใหม่ อย่าลืมนะ ฝากคนนำ
อืม
เพราะว่าเป็นลูกสาวเจ๊ขาวก็เลย
เอออันนี้
สบายดีกุหลาบ
ก็ว่า
อ่า
เขียวจ้า
ขับรถ จาก 320 กิโลเป็น
อันนี้คือ อ่าโซเฟอร์เนาะ
โซเฟอร์โหลด
400 โล
ขับรถเก่งแท้เก่งว่านี่นะพาอัน
ฝากมา
โชเฟอร์บอก
แมนพามา
ติดตามด้วย
ขับรถเก่งเก่งคนลาวแต่ว่ามาขับรถอยู่ไทยเป็นแท้เป็นว่า
คำล่าหอบฝันภาพ หนูเพื่อ
พี่กุหลาบเขียวแมน
ใจน้องเขาด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณย่าไปดูทางครัวก่อนนะว่าจะได้ไปตำบักหุ่ง
อย่างน้อยก็สามสองวันหนึ่งล้านวิว
โอเค
สองวันหนึ่งล้านวิว เอ้า
โอ้ลดนะ
ไม่แน่นะ ตอน
อ่า
ไม่แน่ตอนนี้สามแสนกว่าแล้ว
นี้สามแสนแล้ว สามแสนแล้ว
ก็ตอนเย็นๆแบบว่าคนหลายคนกดแชร์อีก
ใกล้จะใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว
แต่แม่
แน่
อ่า พี่น้องต้องซอยกันแช่
ต้องซอยกันต้องซอยกัน
วันนี้นะครับ ถือว่าคุณนายที่สี่นะครับ คุณนายที่สี่หรือเจ๊ขาว
เจ๊ขาว
เจ๊ขาวเซโน่นี่แหละนี่ครับโอ้เจ้าของห่านไก่
แมน เป็นไก่แซ่บแซ่บ
ห่านไก่ นี่
เนอะ
เจ้าของห่านไก่เซโน่ระดับ หรือว่าระดับอ่า
แล้ว
สวรรค์สวรรค์เขต
โมเป็นเซโนสิเอาเซโนซะเอาเซโน
เซโนโดยตรง เอาเซโนเลยเมืองเซโน
เออ
นะครับ ที่ผ่านจากอ่านะครับที่ขามฟังไปนะครับผู้ใหญ่บ้านไปหาสองครั้งแล้ว
อืมปิ้งไก่เป็นยังไง
บัดนี้ บ่ธรรมดา
เนาะอย่าลืมเดินไปไปไกลไปไกลมาหรือว่าไปไปเที่ยวลาวอะฝากในฮันปิ้งไก่เซโนที่สำคัญ
อืม
ช่องเจ๊ขาวเซโนด้วยเด้อขอบคุณ
ไปเนาะทุกคนลินดาจะพา
ฝากกด subscribe
พาไปอัน พาไปเบิ่งครัวเนาะมื้อนี้ลินดารับบทเป็นตากล้อง ตากล้องให้ยาสุภาพ นี่ ตากล้องยาสุภาพเนาะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ส้มหมูทอดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีช่อง
สบายดีไหมพร
มาเด้อ
คุณย่าเด้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเฮา
มื้อนี้เป็นตากล้องให้คุณย่า
โอ้
มาเอ้ยจับให้
นี่แต่ผู้เป็นตาหักเลย
อะลินดา มื้อนี้ลินดาจะมาเฮ็ดแนวกิน
อ่า
ย่ามาถึงย่าว่าเอาแฝดคือแฝดแท้ย่า
ย่าบอกว่าให้ให้ลินดามาตำมะขุงให้กินเพิ่นว่า
บอก
เอามา
มาตาม
ป้าหนูจะตำส้มตำเหรอลูก
แมน
จ้าอันนี้ผักเดี๋ยวผักออกก่อนผักเสร็จแล้ว
ประตูประตู เลิกเลิกเลิก
เมื่อกี้นี่คุณย่าอันอันนั้นให้เร็ว
เอาพี่น้องหมายถึงสุด
นี
มันมี่ไอ้ของเครื่องครบยังมะนาวมะเขือเทศเอ้ยอันอันไม่ใช่ไม่ใช่บักกอกนี่บอก
มะนาวมะเขือเทศอยู่ มะกอกในตู้เย็นเอาไปเลย
เมนูอย่างเนี้ยในป่ามาเนี่ย
ตู้เย็นเอา อ๋ออยู่นี่วันนี้แกงเส้นนี่ไง
วันนี้ใส่พริก คุณย่าบอกว่าบ่ต้องเผ็ดเด้อ
เส้นไทย
แกงไก่ใส่เส้นโอ้ยน้ำมันอืด
บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาเผ็ดเนาะแม่นบ่คุณย่า
คุณน่ะแกงไก่ใส่เส้น
ถามกล้องคุณย่าเลย
แกงไก่บ้านไหมคุณน่ะมี
นี่แหละนี่แหละ
นี
ละ
มีมีอยู่นะมีอยู่
่
มีเยอะนะ
บ่ต้องเอาเผ็ดประมาณยี่สิบ
เข้าไป
เครื่อง
ประมาณยี่สิบหน่วยเนาะ
ลินดาจะตำส้มตำสูตรคุณย่าสอนไว้
ตำหมดเลย
แมน
บอก
ว้าว สูตรอีหยังสูตรนัวนัวนัวบ่
สูตร
เออ
สูตรสูตรนัว
นัวไว้ก่อน
นัวไว้ก่อน
แม่ไปดูผักเขาก่อนปูสาปูสา ปูแล้วปูแล้ว
กูเลยไม่ได้ที่หาของเข้าไป
นี่ไปหาพ่อเขา
ก็นัวแท้นัวว่า
นี่เป็นว่า
คุณย่าบอกว่ามาเข้าก็ต้องใส่แป้งนัว เป็นเหรอ
เอาบนมาอีกเอากล่องนี้ก่อนค่อยใส่ไหม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวอ่อน
นัว
ตั้งไว้ก็ได้ด่ะ
นัวไว้ก่อน
นี่ตั้งกล้องไว้
มื้อนี้ลินดาชูฝีมือพี่น้องเด้อตำบักฮวงตำบักกอก
มากอกเอาใส่ด้วยเหรอ
มีมะกอกบ่
มีใส่
อืม
จากไม่ใส่
อืม
คุณย่าบอกว่า
บ่ใส่ยาบ่ใส่ยำใส่
ใส่กระเทียม กระเทียมต้องเป็นหัวน้อยๆแบบนี้มันจะหอม
กระเทียมอันเอิ้นกระเทียมอิหยังว่ากระเทียมบ้าน
แกงกิน
บ่
อืมเอาให้
มันค่อยหอม
แม่น
ปลูกกระเทียมปลูก
มันพลิกคืนน่ะเห็นไหม
จึงได้จับ
บ่ได้โอ้ยได้เก้าโมงคุณบ่ดอกไม้หัน
จับไว้ให้คุณย่าไหม หรือว่า
เอาคันแม่บ่ปลูกบ่ลูก
มันบ่จึ้งอะนะ
ก็เจ้าดูแจ้ง
แจ้งตัวรู้บ่ปานใดคือแจ้ง
หมูหมูใส่คือกันมันมันไฮเทค
จังไดจังพาเข้ามานอนอยู่สวนหน้านี่
บ่
เออทั้งที่สิแว่หัน
ตามลายต้องใส่ไปอีก
เอาคือจังไดแล่นไกล
จะได้หอมหอม
โอ้สิตีสามแล้วโทรบอกป้าก่อนว่า
นี่ทุกคน
แม่มันนั่นกับนั่นแล้ว
ที่ซ่องซ่อง
ในช่องหลักนะคะ
ซ่องหลัก สวัสดีสบายดีเด้อมื้อนี้ลินดาเนาะมาตามอ่ามังฮงเนาะบ้านลินดาเอิ้นว่ามังฮง
บักฮง
อืม
วันนี้ก็บักฮงคือกัน
ลองลองว่าสำเนียงลินดาด้วยโม
ว่าอยู่ไหน
มังฮง
บักฮงตำบักฮง
เออแต่มังฮง
อ๋อตำบักฮงอันสีฮุงเนาะเดี๋ยว
เออแม่น
เดี๋ยวสระอุงเอาตำบักฮง
ภาษาเมยดิ
อ๋อภาษาเมืองเดี๋ยวสิบอก
อืม
บางหมองก็เอิ้นตำบักกอแมันบ่
แม่นนี่แล้วก็มาโขลกก่อน
ผู้ใดมาเฮ็ดห่านสูงให้น้องแท้
อืมฮันเละ
เอาตามเอาลงหันเออ
ตอนนี้ลินดาก็โซฝีมือเนาะโอ้โหสุดยอดเลย
เอาลงนี้เลยเนี่ยเอาลงนี้
อ่าบ่ได้สูงดอกเนาะลินดาสิ
สูตร สูตรของอาคุณย่า
สูตรคุณย่ามาตำคุณย่ากิน
เอาซิมพี่น้อง
แม่น
ครั้งแรกได้ในซิมฝีมือนี่มามาเทียที่สองเทียแรกว่าได้ซิม อันแรกคุณย่าโชว์เนาะ
ใส่ไปอีกก่อน
เออคุณยาโซ่หายเป็น
คุณย่าโชว์
สอง
ลินดาก็เลยอยากได้สูตร
วัน
คุณย่าก็เลยบอก
แม่นคุณย่าบอกแล้วก็จำเนาะ
โอ้อะไรสองกิน
จำแล้วก็ไปตามกินอยู่บ้าน แต่ว่าบ่แซ่บเพราะว่าบ่มีอันแซ่บปากแดง
ที่เอาของฝากมา
นี่
บ่มีปลาแดง
เอาวันนี้เอาไปนั่มนะวัน
มา โต
แม่น
นี้เอากลับไปนั่ม
กันมา
คันว่าเอากลับไปนำนี่ต้องคือแท้
เอาหน่อยซิมบ่อยๆฝนมากมากก็กันมามา
เอากลับไปนั่มเดี๋ยวที่เอาเดี๋ยวเป็นของฝากเดี๋ยวพาไปเอาแม่
อันนี้ เนาะ
น้ำปลาร้ามันบ่
มาล่าที่ใส่หลัง
แม่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แซ่บปากแดง
นี่นี่นี่
เดี๋ยว
แซ่บปากแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเป็นของฝากให้นี่
เออ
ของฝากทาง
อืม
แซ่บเด็ดปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
นี่ ประเด็กเซฟรานัวนะคะ
ซับขวดมันก็มีพอเนาะอืมอืม
เรือมาแล้ว
แป้งนัวสองจ้ะ
เอาเดี๋ยวเอากล่องขึ้นก่อน
เอาลงมาเลยสอง
นี่แหละเคล็ดลับความอร่อย
สองช้อนครัว
เพราะว่ามันหลายพี่น้องเบิร์นว่าใส่นี่มันมันหลายค่ะ
แม่น
อืม
แกงไก่ย่างก็เสียบเลย
นี่แม่ปลาแห้งเขามากกระทอด
มะฮุงมาหลาย
เรา
แกงไก่ย่าง
เราจะเอาไว้ยังไงอะพี่โม แบบว่าบ่ให้ไม่ให้มันเคลื่อนอะ
ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นเลย เก้าโมง
ลองอันรูดอันเอาดึงดึงดึงขา
เก้าโมงก็โตเอา
มันดึงดึงขามองนี้ขึ้นเพราะว่าขา
โตเอา เอาปานหน่อยซื้อของมา
อ่าใช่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 
โอ้หน่อย
อันนี้นะอันอันนี้มันเนียน
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
มันล็อกตรงไหนอะ
บอกเอาไปเบิดได้หมดสิบสี่
วะ
มีเพื่อนใส่
น้ำตาล
อ๋อพี่พี่พี่
ของไหม มีบ้าน
น้ำตาลเด้อ
อยู่ไป
เออ
เออโทรศัพท์เราเครื่องไงมันขากล่องมันนั่น
บ่มีอันใจวันเกิดเจ้าของบ่คิดไปทั่วนี่น้องก็ได้บ่บ่
ขากล่องมันเอง
ล้างมือก่อน ก่อนที่จะ
เออเดี๋ยว
นี่
มีสี่แทนสี่เก้า
มีแผลเซ็ตมือ
ขอถ่ายขอถ่ายกับพี่โมก่อน มีคนบอกว่าปะบูกับพี่โม
คนยากไปซุมื้อซุมื้อเนาะ ตาย
อ่าเหมือนกัน
เป็นเป็น
น่าคือกันหนูพี่น้อง
นะคือกัน ดาบันเบิงอ่าสามสาวเนาะ
กำลังเขาครัวพี่น้องเป็นลูกแต่ว่าเป็นลูกมือได้สองคนนี่บ่ได้เห็นหยังอยู่เบิ่งนี่ด่าเห็ด
เอา
แมนเอามักนาวไปใส่ละ
เป็นกำลังใจให้ลินดา
นาวนี่วะมะนาวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้
มะนาวนี่ใส่ปะ
มะนาวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ตู้เดี๋ยวไปเอาให้ค่ะเดี๋ยวป้าหน่อยไปเอาให้อยู่ในตู้เย็น
ที่ตู้เย็น นี่อยู่เหลือแต่ตำบักตำบัก
เอาแมน มาทำมาใส่อันปลาแดกก่อนก็ได้
อันนี้เราต้องจัดอะไรอีกไหมเดี๋ยวหนูเอาไปให้
ผักหน้าป้าหน่อยน่าจะทำไปแล้ว แตงจะยังจะยังจะนั่นค่ะ
นี่ ต่อมาเขาก็จะมาใส่แซ่บปากแดง
เคล็ดลับความอร่อยนะคะ
เดี๋ยวเอาเสิร์ฟใหม่ อันนี้เลยเอาไปเลยเนาะ
เอาไปเลยค่ะ
อันปลากระแมนมันบ่แม่
แม่ลูกแม่
เอามะนาวหมักกะนาว
นี่ ตำตำแล้วก็ใส่ถาดใส่ถาดเนี้ยตำแล้วก็ใส่เอาวางลงข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไรเออนั่นแล้วก็ตำตำ
เอาหมักกะนาวค่ะหมักกะนาว
ตำแล้วก็ใส่ถาดใส่ถาดแล้วค่อยเอาเอาไปแบ่งที่นู่นถ้วยจานเก็บถ้วยจานมาซ้อนพอไหมซ้อนน่ะ
อ๋ออะไร
เอาออกมา
เออ
เดี๋ยวอันนี้จะเอาใส่จาน
เตรียมช้อนเตรียมจานเปล่ามา
อันนี้แกงไก่ย่างที่คุณนายที่เสียมาฝากนะคะ
อ๋อ
ใช่ใช่ตัวเมื่อคืนนี่แหละ
โอ
ก็เลยจัดการแกงแกงไก่ย่างอ่าใส่
้ ขามน้ำขามทะเลมาอุ่น
ใส่วุ้นเส้น
ใส่ใส่วุ้นเส้น
ใส่เส้นร้อน
เดี๋ยวพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันนะคะ
มามาพี่น้องมา
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเบิ่งคลิปต่อไปนะคะ ว่าส้มตำลินดาวสิออกมาเป็นแบบใดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
แม่น
รอติดตามคลิปหน้านะคะ
คนสิว่าจังใดหมูกินเขาสิว่าจังใดมาเจ้
รสชาติเป็นไงเอ้าช่องคุณย่า
เรียบๆเลยใส่แบบนี้เลย
นี่บักนาวใส่แล้วบักนาวใส่แล้ว
หน้าก็หนังหนาดีเนาะ
มันเปลือกอันมันบ่แม่นบักนาวนั่นบักนาวอิหยังวะ
อืมต่อไปก็จะมาใส่นี่เลย
ได้แล้วค่ะ โอ้โทษโทษโทษ
โอ้โอ้โอ้ตัวคือจานจานเอาไปตามกลางเลย ต่อมาก็จะใส่เป็นมะเร็น
มาเล่นมักเล่นนี่ล่ะพี่น้องแม่นมักเล่นบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
มักเล่น เอา <laughs> ไอ้ฝนเนาะเราเหงา แล้วก็เป็นแนวนี้แหละเนาะอยู่บ้านนะเรามักเหงา
บ่มีหมู่ติยางมากวนมาหยอก
เป็นคนขี้เหงา
เป็นคนขี้เหงาชายคนขี้เหงา โอ้หอมแล้วพี่น้องเอ้ยหอมแล้วคน
อืม
หมดหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหน่อยจะเก็บเออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าหน่อยจะเก็บลงตรงนี้น่ะ
อืม
หมดแล้วโอเคขึ้นมาตรงนี้อืม
ได้กลิ่นหอมละ
โอ้โห สูตรอาบ้านเพชรลำเพลินมันแบบ
แม่นสูตรคุณย่าเฮาบ่มีมะกอกบ่บ่มีมะกอกบ่มีเลยเนาะ
ใครได้กิน
คุณย่าว่าไม่ต้องใส่
ต้องใส่
อ๋อโอเค ใส่ใส่ใส่เนาะทุกคน
ใช่ของนาว
แล้วเราก็จะมาใส่นี่เลย
ใส่บักฮุง
เจอของเราใส่ลงไป เอ้ามันคือหลายๆ แต่ว่าใส่ครกมันคือน้อยแท้เอาเครื่องมันสิบ่กลายบ่บัดนี้
พอดี
เติมประแดกหลาย
นี่ละกินแล้วดึงหูกันออกเลยแอบบอบอ
เดี๋ยวค่อยดึงหัว เอาไม่ใส่ไม่ใช่หรอ
ใส่ไหมก็ตำเสร็จแล้วอ่ะ
ใส่อยู่บ่ ใส่เยอะป้า
แล้วนะ
เอา แซ่บเนาะ
หน้าตาตำบักหุ่ง
อืม
หน้าตาคนตำกับหน้าตาตำบักหุ่งอันใดเป็นตาแซ่บกว่ากัน
สูตรคุณย่า
เออเป็นยาพี่น้องเบิ่งสีเลย
เป็นลูกศิษย์คุณย่า
เป็นลูก
มีอาจารย์เป็นอันคุณย่า
กำลังเรียนวิชาตำบักหุ่งอยู่ค่ะบ่มื้อนี้ล่ะสิว่าสิผ่านบ่ผ่านรสชาติ
ก็ต้องซีมก่อนสิเนาะเผื่อความผิดพลาด
ต้องส่องซิมเบิ่ง ผ่าน QC ก่อน
ต้องซีมก่อนเด้อเผื่อมันผิดพลาดจังใดเราจะได้แก้ทันนี่
อ่าซิมก่อนพี่น้อง
อืม
ฟังเสียงอื่นแล้ว
แซ่บ
เป๊ะมีตักพร้อมตักได้เลย
อืม
โอ้ยแสดงว่าตวงข้าวเดียวเลย
โอ้บ่ได้ได้บ่ได้นั่นเลยติบ่ได้เพิ่มอีกเลยบ้าโธ่คือฝีมือแท้
อัตราส่วน บ่
สุดยอด
เนี่ย
ที่จริงก็ได้เพิ่มอยู่แหละ ได้เพิ่มไปแหละบอกแล้วว่าอย่าทวงสิเด้อ
จะสวย
เพิ่มปลาแดกนิดหน่อยเนาะ
นี่ตาจาน
อืมพอ เพิ่มปลาแดกเพิ่มความแซ่บ
อืมเรียบร้อยพี่น้องสิให้เบิ่งสีอ
ต้องใส่แบบปลาร้า
ื ม
เดี๋ยวเราค่อยเอาเอาเอาใส่
เด็กคุณยาบอกให้จานนี้
นี่ดิ
เอาจานใหญ่
ใช่ใช่ใช่
นี่
เออแต่ว่าตำลงแล้วยุบอีหลีเนาะเบิ่ง
แม่นคือน้อยว่ะตัวเล็กนึกว่าหลายๆเนาะ
เบิ่งหลายคือว่าป๊าดจั่งใดสิอันนั้น
เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน
พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง
อ่า
โอ้ยพอดีละอืมลืมข้าวบอก ลืมบอกว่าลืมหยังรู้บ่ลืมปลาแดกตอน
โอ้ยบอก
ลืม เออคันว่าบางอย่างนี่ใส่ปลาแดกตอนเข้าไปสิพอดีมันสิบ่ได้เพิ่มปลาแดกอันนี้
เนาะนี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวว่าเป็นหยังคาบหน้า เอาไหม
ไป
ไปเสร็จแล้ว
เอาไปกันเลยอืม
สำหรับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปทานอาหารนะคะ